โดยเฉลี่ยของ ISOPTIK พี่ประมาณเกือบ 3 ปี แต่ถ้าเปรียบเทียบกับที่อื่น ปีหนึ่งมันถี่มาก ถ้ามันเกิน 3 มันก็ไม่ไหวต่อ 1 ปีที่เราไม่ควรที่จะเปลืองขนาดนั้น ไม่ต้องกังวลเรื่องว่าจะต้องกลับเข้ามาแก้ไขอีก เพราะว่าทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนหรือสายตาเราเพิ่มขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงไป เราตัดทุกครั้งเราไม่มีย้อนกลับมาหาให้แก้ไข ดิฉันชื่อปรีดิ์ลภัส ศรีพิพัฒน์นะคะ อายุ 60 ปี ก่อนหน้านี้ทำงานด้านประกันภัยค่ะ เป็นประกันวินาศภัย สินไหมรถยนต์ บริษัทแห่งหนึ่ง ตอนนี้เกษียณแล้วค่ะ ตัดแว่นร้านทั่วๆไปแต่ที่เราใส่มันจะไม่ smooth ต้องกลับไปแก้ไขทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราไม่มั่นใจ ก็เลยลองมองหาที่เหมาะสำหรับเราก็มาพบ ISOPTIK ค่ะ ก่อนที่จะมาพบที่นี่เราเปลี่ยนแว่นบ่อยก็เลยรู้สึกว่าการที่เปลี่ยนบ่อยๆภายใน 1 ปีมันก็ ไม่ควรจะเกิดขึ้น ก็เลยมาพบแล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับที่มาของ ISOPTIK ก็เลยทดลองดูแตกต่างกันมากเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบจากที่เดิมจะเป็นการแค่ให้เรามองตัวเลข แต่พอเข้ามาที่ ISOPTIK มีมากกว่า คือมันเหนือความคาดหมายที่เราคาดหวัง ค่ะว่าดูแลดวงตาเราตรวจสุขภาพตาเราอะไรหลายๆอย่างที่เราไม่เคยได้ผ่านการตรวจแบบนี้เป็นอะไรที่น่าทึ่งต่างกันมาก คือของที่เราตัดใหม่ที่ ISOPTIK สบายตาขึ้น เบาขึ้น ใสขึ้น บางครั้งมีความรู้สึกนะคะว่าเหมือนตัวเองไม่ได้ใส่แว่น ลืมไปว่าตัวเองใส่แว่น จะล้างหน้าอ้าวแว่นยังคงอยู่ คือมันเป็นความที่เบาบางแล้วสบาย แล้วทำให้เขารู้สึกว่ามันถนอมสายตา โดยเฉลี่ยของ ISOPTIK พี่ประมาณเกือบ 3 ปี แต่ถ้าเปรียบเทียบกับที่อื่นน่ะ ปีหนึ่งมันถี่มาก ถ้ามันเกิน 3 มันก็ไม่ไหวต่อ 1 ปีที่เราไม่ควรที่จะเปลืองขนาดนั้น ความแตกต่างมันมี เดิมก็เคยใส่ progressive มาเหมือนกัน จากของที่เดิม มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเวลาที่เราจะก้าวเท้าเดิน มันจะมีภาพซ้อนหรือตกบันได แล้วเราได้มีการใส่ของที่ ISOPTIK ตัดปัญหาที่เรากังวลน่ะ อยากบอกว่าไม่ต้องกังวลเรื่องว่าจะต้องกลับเข้ามาแก้ไขอีก เพราะว่าทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนหรือสายตาเราเพิ่มขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงไป เราตัดทุกครั้งเราไม่มีย้อนกลับมาหาให้แก้ไข มีแต่การติดต่อไปว่า 3 เดือนที่ผ่านมาใส่แว่นแล้วเป็นอย่างไรบ้าง สายตาเป็นอย่างไรบ้าง จะมีการเรียกว่ามีการดูแลเราหลังจากการขาย หลังจากที่เราใส่ไป อย่างสม่ำเสมอ ISOPTIK จะดูแลเราดีดีมากๆ